สวัสดีค่ะทุกคนมันก็จะมาอยู่ถุงช็อปนะซึ่งมีหลายถุงมากๆเลยนะ แบบ1 2 3 4มี5ถุงเลยนะ ก็มาดูกันเลย เป็นของที่ได้มาใหม่นะคะ อย่างแรกเป็นถุงนี้นะ ก็มาดูของข้างในกัน ของข้างในก็จะมี นี่เลยเป็น กระเป๋า แบบว่าเราจะเอาไปเล่นสงกรานต์ไงแล้วก็ จะใส่ของได้ ติดไว้แบบนี้ แบบกันน้ำไง แล้วก็มีของต่อไปก็คือ เป็นที่มัดผมนะ จะเอาไปฝากเพื่อนนะคะ โอเค แล้วก็ได้อันนี้มาด้วย เป็นกำไล โอเคถุงต่อไปนะ ถุงต่อไปจะได้เป็น กุชชี่ คลิปที่แล้วเคยรีวิวสีเข้มไปแล้วนะ ทีนี้ก็ซื้อสีอ่อนมานะ โอเค ก็จะมีต้มหู ถุงต่อไปนะคะ ถุงต่อไปก็จะมีสบู่ ครีม ขนม ลูกอม แล้วก็ ถุงสุดท้ายเป็นนี่เลยเป็นพวงกุญแจ รูปเปโกะ พวงกุญแจเป็นรูปเพนกวิน แล้วก็ โอ๊ย สีทาเล็บสีดำ ก็มีเงินทอนแล้วก็มีใบเสร็จบลาบลาบลานะคะ ก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ แป๊บหนึ่งนะ ก็อุ้ย อย่างสุดท้ายค่ะเป็นขนมนี่เลย เป็นแบบ ช็อกโกแลตนะ เป็นรูปโดเรมอนนะเอ้ยไม่ใช่อย่างสุดท้ายสิ ที่จริงมันมีเอโมจิด้วย แต่ว่ามันละลายแล้ว ก็มี อันนี้เลย เขาเรียกว่าอะไรแพนเค้กไงพี่แหม่ม แพนเค้กเป็นรูปโดราเอมอน ก็เป็นรูปคิตตี้ นี่เป็นของกินนะคือแบบ ก็มีอีกนะคือแบบหมดไปอ่ะ ของคือแบบ หมดไปเป็นหลายร้อยอ่ะ เอาจริงๆนะหมดไปอ่ะ ปาไป ประมาณ 300-400จริงๆนะคะ คือแบบ คือแบบเราไปช็อปอะ คือได้ของเยอะมาก แล้ว ของมันก็ถูกแต่ว่าด้วยความถูกไงคะก็ซื้อมาเยอะเลย ถูกแหละก็ถูกไม่มาก หมดไปกับของกินก็เยอะมากๆแล้วก็วันนี้บ๊ายบายนะคะ ก็คือแบบเราไปช็อปนะคะ ก็วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีเล็บใหม่นะ จะลบออกเพราะมันไม่สวย บ๊ายบายจุ๊บดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย